สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe สวัสดีครับพี่อ้อยครับ
ชามะนาว
แล้วก็ คาปูชิโน่นะ อยู่กับอากาศที่แสนทรหดอีกแล้วนะครับ วันนี้
ยิ่งฝนตก
อยากจะบอกว่าร้อนมากนะครับ คิดถึงหน้าฝนมากตอนนี้
ขอแค่ฝนไม่เอาลม ได้ไหม เทวดา
ไม่มี ถ้ามีฝนต้องมีลมมาก่อน
ได้ไหม
ถ้าง่ายพัดลมพี่อ้อยอยู่หลังร้าน เดี๋ยวเดินไปเปิด
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรจะเสร็จแล้วแป๊บเดียว
ไม่เดี๋ยวผมเดินไปเปิดให้
ไม่ใช่อะไรนะคะตากล้องร้อนๆนะคะ
กล้องร้อนเอง
ตากล้องร้อน มะนาวสดๆไปเลย อยากคั้นไว้อยู่นะแต่กลัวไม่หอมเปลือก
อันนี้เป็นออเดอร์จากหน้าร้านเลยไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ ให้ลูกค้าไปรอบนรถเลยเพราะร้อนมาก
อ๋อ รอข้างล่างอากาศร้อนเนาะ พี่อ้อยไล่ลูกค้าขึ้นไปรอบนรถเลย
บอกค่ะบอก
<laughs>
อย่าใช้คำนั้นบอก
ใช้คำว่ายังไง เรียนเชิญเหรอ
บอกค่ะ
<laughs> บอก
บอกก็พอ
คาปูชิโน่นะครับ อันนี้เป็นลูกค้าประจำพี่อ้อยแน่ๆนะ เพราะว่าผมจำรสได้นะครับ
จำออเดอร์ได้ใช่ไหม
จำรส โอ้ยสองแก้วนี้น่าทานทั้งสองแก้วเลยนะครับ เมนูคู่รักคู่เลิฟ
ยังไงคะ กินขมๆแล้วตัดด้วยน้ำมะนาวอย่างนี้เลย
กินขมๆแล้วตัดด้วยเปรี้ยวๆนะครับ ลิ้นรับรสแทบไม่ทันเลยทีเดียว
อันนี้คาปู30 บาทนะจ๊ะที่ร้านพี่อ้อย เดี๋ยวไปพิมพ์ทัน ในคลิปพี่อ้อยตีมือเลยนะ คาปูกี่บาทเนี่ย30 บาทนะคะ
30 บาทนะครับแก้วนี้ ชามะนาว 25
ชามะนาว 25 บาทจ้ะ แถมมะนาวแฟนหนึ่งเครื่อง
น้ำก่อนค่อยเข้าหาหน่อย
ใส่เลยค่ะ
มาแล้วเมนูโกโก้นะครับ โกโก้ที่พี่อ้อยใช้นี่พี่อ้อยคัดมาอย่างดีเลยนะครับ มีกลิ่นหอม แล้วก็รสชาติดีเลย มันจะเป็นแบบหวานๆขมๆอ่ะพี่อ้อย หอมมากนะครับ หลายท่านก็ถามว่าพี่อ้อยใช้โกโก้อะไร โอ้พี่อ้อยใช้เยอะตัวมากนะครับ บางอันเป็นสูตรผสมของแกด้วยนะครับ
ร้อนเหรอคะพี่ก๊อฟร้อนใช่ไหม
อยู่ได้อยู่ได้เป็นไรพี่อ้อย สบายแต่เหงื่อแตก <laughs> แต่พี่อ้อยนี่เหรอ
แต่พี่อ้อยจะเป็นโรค พี่อ้อยจะเป็นโรคแรก
ยืนชงมาแต่เช้าแล้วเนี่ย นี่ไงนี่ไงโกโก้เนี่ย เห็นในนี่เลยก็จะเป็น ของดัต
หอมอร่อยกลมกล่อมนะจ๊ะ
พูดยังไม่ทันขาดคำเลย กลิ่นก็โชยมาแล้วนะครับ โกโก้เย็น สีนี่จะเข้มเข้มกว่าเมนูโอวัลตินอีกนะโกโก้
อ่า โกโก้จะเข้มกว่าโอวัลติน เอานมเพิ่มความสวยงาม แก้วนี้25 บาท บ่ใส่ถุง ขอบคุณค่ะ ลูกค้าเบิ้ลโอริโอ
ใส่ให้2ถุงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเบิ้ลโอริโอ หอมแก้วนี้มากๆเลยนะครับใกล้
โอเลี้ยง
ๆโอเลี้ยงหอม
หอมชาเขียวไป
นี่ เจอกันทุกวันชาเขียวนะครับ
คำเลย อะไรคือคำเลย ต้องเร็วนะคะช่วงนี้เพราะว่ามันร้อน
พี่อ้อยใส่หมดเลยไหมเนี่ย พร้อมกันเลย
เดี๋ยว ใช่ค่ะ
อุ้ย
แล้วก็เหลือไว้ชิ้นหนึ่ง
อ๋อ นมหมี
โอริโอ
นมหมีโอริโอปั่น สีเขาก็จะคล้ายๆกันกับนมสดเลยนะ
ใช่
โอ้ย ตาน่ากิน
แต่มันจะมีความ หอมหมีนิดนึงนะคะ
ให้มันเป็นแบบเหมือนหูใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
ใส่สองข้าง นี่
ไม่ต้องเสียเวลาลงเวลาล้าง
ใสกิ้งเลย
ช่วย
ทำได้น่ากินมากๆเลยนะครับชาเขียว
โถใหม่สวยสวยเนาะ
สีสวย
ปั่นแล้วมันเห็นข้างในเนาะโถใหม่
ๆใช่มันใส
ใสสวยมาก เอามาช่วยอีกแรงนะคะโถหนึ่ง จะได้ว่องไวขึ้นจะได้ไม่มัวล้าง
แก้วชื่อร้านพี่อ้อยเลยนะครับ Coffee Cha Cafe อันนี้เป็นด้านหลังแก้วครับ หนังสือ
พี่ก๊อฟเหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยร้อนมากใช่ไหม
นี่โอเลี้ยง
โอเลี้ยงใส่นม โอเลี้ยงยกล้อ
หรือกาแฟดำ
ใช่ไหม แม่ดำใส่นม ไวมากนะคะ ว้าวเสร็จแล้ว
<laughs> ไม่เห็นเลยนะเนี่ยปกติจะมีอยู่นะเนี่ยเห็นไหมครับ
ต้องเป็นสกินสีขาวเนาะมันจะเสร็จแล้วจ้า
กลมๆมืดตึ๊บไปเลยนะครับ ทั้งหมดได้ป่ะพี่
แม่นค่ะ3แก้ว
นี่หน้าร้านพี่อ้อยเหมือนเดิมนะครับ จัดร้านแน่นๆนะครับร้านเล็กๆพี่อ้อยเคาน์เตอร์เล็กๆแต่แน่นมาก เชฟ วันนี้แดดจ้ามากๆเลยนะฮะ ดูโอ้โห สุดยอด
ตะเหนียงก่อน
ครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับแล้วก็ติดตามร้านพี่อ้อยนะฮะ Coffee Cha Cafe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบพระคุณทุกการติดตามเลยนะครับ บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ ไหว้สวย
แต่ปวดหลังงาน
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาป่วน ร้านพี่อ้อยใหม่นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ